สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับพี่จะให้ทุกคนดูตัวของละมุดนะของน้องวินเวสนะครับตอนนี้ก็อัปเกรดขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับใส่อาวุธประจำตัวเนาะทุกคนเนาะ artifact จะเป็นลม2 Gladiator 2นะครับเป็นของผสมนะครับบทดาวมา C1 นะครับพรสวรรค์นะดันขึ้นไปจนถึงมงกุฎแล้วนะครับใส่มงกุฎแล้วครับเลเวล10นะครับมาดูกันว่า ตอนนี้เนี่ย มีอัตราคลี63นะครับความแรงคลี213นะครับ จะสามารถ ตีได้ดีนะครับ มากน้อยขนาดไหนนะครับมาดูกันนะ เริ่มจาก Blessing รอบนี้นะพี่บอกก่อนเลยนะครับรอบนี้เขา OP ตัวลมนะทุกคนนะทีมที่มีลมนะครับถ้าทีมนั้นนะครับทำให้เกิด swirl นะทุกคนนะมันจะเพิ่มความแรงคลีขึ้นมา 20% 20% 20% ครับ3 stack ก็คือรวมทั้งหมดคือ 60% นะเพราะฉะนั้นเนี่ย รอบนี้ถ้าใครเล่นทีมลมครับจะได้ crit damage เพิ่มขึ้นทั้งทีมนะครับอยู่ที่ 60% นะเพราะฉะนั้นทีมลมมันจะแรงมากนะพี่บอกไว้ก่อนนะครับ รอบก่อนนะครับทุกคนครับ buff Blessing มัน OP ทุกตัวนะคือมัน OP DPS ทุกตัวครับมันก็เลยแบบ เราก็อาจจะผ่านด่านนี้ได้นะทุกคนนะด้วยการที่มันได้ buff นะครับ มาดูรอบนี้นะรอบนี้มัน buff แค่ตัวละมุดตัวเดียวนะครับทุกคนครับ <laughs> คือมัน buff ทีมลมเท่านั้นนะมาดูว่าพลังแห่งการแช่แข็งยังจะใช้ได้ดีอยู่หรือเปล่านะครับพี่บอกเลยว่า ชิวๆนะรอบนี้คือเวลาน้อยกว่าเดิมนะครับมีเวลาแค่1นาที40วิเท่านั้นนะครับแต่ว่าดูครับเนี่ย wave แรกหมดไปแล้วนะครับ wave แรกหมดไปแล้วทุกคน wave แรกหมดไปแล้ว มาถึงก็รวบนะครับเนี่ยรวบ ง่ายๆครับรวบแล้วแช่แข็งไว้ครับถ้าแค่ตัวของคาซึฮะเนี่ยมันรวบหมาไม่อยู่ถ้าเราไม่แช่แข็งด้วยนะครับพี่บอกเลยว่าเรารวบแล้วแช่แข็งแบบนี้ก็จะได้ โอกาสในการตีมันแบบรวบหมู่ได้ดีสุดๆนะครับสังเกต damage ขึ้นหมื่นตลอดนะ damage ขึ้นหมื่นตลอดครับเนื่องจากมันได้รับ Blessing รอบนี้นะครับทุกคนครับ จัดการไปนะครับคาซึฮะก็แรงด้วยนะทั้งทีมมันแรงด้วยนะครับแล้วก็กระทืบไปหนึ่งทีนะครับทุกคนครับแล้วก็บินตีต่อครับเนี่ยเห็นไหมตอนบินตีนะครับไอ้ตรงพื้นนะทุกคนนะที่มันเป็นแบบ damage พื้นมันก็ไม่มีผลต่อละมุดด้วยเพราะละมุดมันบินอยู่ครับก็คือดีมากๆนะทุกคนนะ โอเคครับ น้ำแข็งหมดนะทุกคนนะน้ำแข็งหมดครับ จังหวะนี้ขยะ rotation ไม่ทันนะเนี่ยคือ มันเสียนิดนึงตรงที่ขยะแบบ มันต้องแบบ2 rotation อ่ะขยะถึงจะมาได้ครั้งหนึ่งนะครับทุกคนครับนี่หมามันโดดหนีไป1ตัวนะครับจริงๆมันต้องตายตรงนี้แล้วถ้าขยะมันเร็วนะจริงๆถ้าขยะเร็วมันตายตรงนี้แล้วครับแต่ว่า ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับด้วยความที่
这刹那
ตัวลมเราตีแรงอยู่นะ
将是你的永恒。
ตัวลมเราตีแรงอยู่ เราก็ยังตีได้อยู่ครับทุกคนครับ สองตัวนะครับ ตีทีละตัวไปเลยครับ แยกห่างกันนะ เรียบร้อยครับทุกคนครับ ก็ทำเวลาได้นะทำเวลาได้ประมาณนาทีครึ่งเองนะครับ รอบนี้บอกเลยว่า หนึ่งคือ ตัว talent นะครับที่อัดเต็มแล้วใส่มงกุฎเข้าไปนะทุกคนนะใส่มงกุฎเข้าไปกับ 2 คือมันได้รับ blessing นะครับมาแบบเต็มๆเลยนะครับสำหรับทีมลมนะทำให้ ละมุดแช่แข็งนะครับ ยัง OP ในการตีฝูงหมาอยู่นะพี่บอกเลยว่า OP ในการตีฝูงหมาอยู่ จัดเข้าไปเลยแบบนาทีครึ่งอะนะรอบนี้คือเร็วมากนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับบ๊ายบายจ้า